มาครบเลยใช่ไหม ฮะ เอาล่ะ พลทหารทั้งหมดแถวตรัง
เขามีแถวตรงครับท่าน
อ๋อครูฝึกเคยอยู่ใต้นี่
อ๋ออยู่ใต้เหรอฮะ
เป็นคนใต้นี่
อยู่จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดชุ่ม
ชุมพร
ครับครับ หยอกกันเล่นกลัวจะเครียดกลัวจะเครียดแถวตังไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบเพราะนี่ของท่านเองหรือเปล่าฮะ
ของบริษัท ทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดหมูหัน
เขาไม่ได้ซ้ายหันขวาหัน
อันนี้ก็ของต้อย สองดอกแล้วตังเนี่ยหมูหันนี่ของต้อยหมดเลยทั้งหมดแถวตรง หัวแถวนับ
1 2 3 4
5ไอแถวนับมาหาหัวแถวปฏิบัติ
6
คุณจะหกทำไม
เอาก็7 8 9 10จะได้มากันหลายคน
คุณยืนตำแหน่งไหน5คุณก็5ก็4 3ก็แค่นั้นเอง
อ๋อ
หน้าก็ฮาแล้วจะเอาฮาอะไรก็โอ้โห พอเห็นฮาแต่งแม่งทั้งวันเลยหน้าอย่างงี้
ผมไปทำ baby face มา
ฮะ
ทำ baby face มา
อ๋อนี่หน้าอยู่ในการดูแลของหมอ
ใช่ครับอยู่ในการดูแลของหมอ
หมอศัลยกรรม
หมอไสยศาสตร์หมอไสยศาสตร์
ทั้งหมดแถวตรง แล้วมาจากกองไหนกันบ้างอะเธอจากกองไหน
กองเต็กกองทอม
กองไฟกองสลากกองชุดกองทอม
โอ้ กองทั้งหมดเลย
แหม นี่เดี๋ยวมึงยังร้องโอ้โหกูคนสุดท้ายกูน่าจะโอ้โห
คิดให้ได้คิดให้ได้ตอบให้ไวไม่งั้นตบและยึดชุดคืนด้วย
มาแล้วมาอีกทีครับ
เธอมาจากกองไหน
กองเต็กกองสลากกองทอมกองยาวกองเพชร
เอา
กองอำนวยการกองอำนวยการ
เธอ
กองน้ำ
เครื่องกองน้ำ
เครื่องกองน้ำ
อย่างง้อย
อะไรฮะ
เหลือ
นี่กองอะไรนะ
กองน้ำ
ของผมกองไว้ข้างๆครับ
เดี๋ยวมาหาเขามากินหรอก
ครับไม่มีใครกินหรอกครับ
นี่จะบ้าหรือ ตลกกันอยู่ล่ำไปหมายถึงว่าอยู่กองไหนไม่ใช่กองแต๊กกองฟืนกองไฟมาจากหน่วยไหนกันมั่งอะไรอย่างนั้น
หน่วยสวาทครับผม
หน่วยสวัสดิ์
ครับท่าน
เธอ
หน่วยซิล
เฮ้ย
หน่วยบิ๊กแอดหน่วยบิ๊กแอด
เดี๋ยวไอ้เหี้ยซิลไม่ใช่นักร้อง เน่
หน่วยคอมมานโด
อ้าวเธอหน่วย
หน่วย10 ร้อยพันหมื่น
โอ้โห อันนี้ดีดีดีโอ้ไม่น่ายืนตัวท้ายเลยหนักเลยทีนี้
ผมหน่วยทะลวงแทงครับ
เฮ้ยเขามีแต่หน่วยทะลวงฟัน
อันนี้หน่วยทะลวงแทงใช้ดาบปลายปืนครับ
ดีมากเก่ง
ยืนตัวแรกดีกว่า
เป็นทหารเนี่ยนะ
อะไรไอ้ตัดไปยืนกันไป
ไปยืนเดี๋ยวพี่ดูพี่ดู
โอ เคได้
พี่ดูโอ้โธ่
จะหาตัวงอ
เอาละทุกคนทั้งหมดแถวตรง
ได้ครับ
หาชื่อนักฟุตบอลที่ตัวเองชื่นชอบมาคนละหนึ่งชื่อ
รุดฟานิตลอย
อะไรนะ
รุดฟานิตลอย
รุดฟานิตลอย
รุดรณภพ
โอ้ นั่นเขาเป็นผู้กำกับเป็นนักแสดง
ผมหยอกเล่นครับผมเอามาอีกทีหนึ่ง
อ่ะ
ลูนี่
ลูนุ่น
แม่ ไอ้เหี้ยหาอยู่สองตัว ไม่ถึงตัวท้ายไอ้เวรเอ้ย
อีกทีครับ
อ่ะสมมติแถวตรง
ครับ
เอาดีๆเอ่ยชื่อนักฟุตบอล ดังๆมาหนึ่งชื่อ
บุฟฟ่อนบุฟเฟ่
บ้า บ้า ไม่ถึงอีกแล้ว
ไปยืนท้ายไป
แล้วบอกท้ายหากูเห็นเงียบอยู่เนี่ย
อันนี้จั่วหัวเขาเรียกหวานให้เขาครับ
ไอ้จัดมุกไปไม่ถึงบ้านเลยเนี่ย
สุดท้ายนะครับอันนี้ผมจะจริงจังแล้วครับท่าน
เอางี้อยู่ที่ผมชี้อยู่ที่ผมชี้ใคร
ครับเรื่องแล้ว
นักฟุตบอลครับใคร
ซีดาน
ซีอุยซีอุย
ซีอุยมาแล้ว
เฉียบมากเก่งมากเลย
กูก็ได้ซีอุยมึงมาข้ามไปทำไมอะ
เถียงอะไรอะอยู่ที่ผมชี้ วันนี้ผมอยากจะบอกว่าที่นัดทุกคนมารวมกันในวันนี้คือจะให้ต้อนรับผบ.คนใหม่ที่จะมาดูแลทุกท่านในวันนี้
ครับผม
และบอกซะก่อนนะผบ.ท่านนี้ท่านเฮี้ยบมากอย่าทำเป็นเล่นต้องจริงๆจังๆเพราะฉะนั้นแล้วพลทหารหมดแถวตรง ขอเชิญท่านผบ.คนใหม่ณบัดนี้ เลยครับท่านครับอยู่ทางนี้ครับ
วันทยาวุฒิ
ฮะเขาไม่ได้วันทยาหัด
เฮ้ยแถวตรง
แหวนใหญ่กว่าสนับมือ
เอ็งจะพูดอะไรเกรงใจเข็มขัด
เข็มขัดหลุยด้วย
หลุยวิกตองเหรอ
หลุยลังแคหลุยลังแค โถพี่หน่อย
ไม่ใช่หน่อยปฏิโถ ผม จ่าชูเกียรติเอี่ยมสุขตอนนี้รับหน้าที่มาต้อนรับท่านผบ.พร้อมกับพลทหารอีก5 นายเรียบร้อยครับผม
ต้อนรับแบบนี้ไม่ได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 ้ฟังนะ
ครับ
ต้อนรับใหม่
บทแถว ตรง
บอกท่านเอาหนูออกมาจากจมูกก่อนนะ
ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าว
ไอ้เหี้ยไม่ใช่หางดู
ก้าวมา
ฟังนะวิดพื้นวิด
กี่ทีครับ
ทีครึ่ง
ทีครึ่ง แล้วแต่ท่าน
พ่อ
อารมณ์ไหนเนี่ย
โกรธง่ายหายเร็ว
ตาเอง
ฮะ
วนก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าว
เดี๋ยวมึงถามว่าที่กูผิดอะไรเนี่ย
ทำหน้าตลกให้ท่านผบ.ดู
เดี๋ยววิ่งเรื่องอะไรครับ
วิดพื้น
ท่านสั่งก็ทำสิ
กี่ทีละกี่ทีละ
เฮ้ยกี่ทีละพูดอย่างโอ้โหได้เสย กี่ทีครับสินี่เพื่อนมึงเหรอ
กี่ทีครับ
ตามจำนวนขวด
โอ้โห
ท่านจะโหดเกินไป
เอาผมไปประหารเถอะครับถ้าตามจำนวนขวดไม่ไหวแล้วครับ
เข้าที่ขบวนแถวตรง เอาละ
วันนี้ไม่พอใจ
เดี๋ยวผมจะ
ต้อนรับแบบนี้ไม่ชอบ
เดี๋ยวงั้นผมจะให้พลทหารทั้งหมดเดินสวนสนามเพื่อโชว์แถวให้ท่านได้ดู
ครับ ครับผม
พลทหารก็
เพราะเขาผลกันท่าน
เป็นคนพูดเพราะ
ไม่ใช่ผบน่าจะผอบวบ
วิ
สามหาว
ท่านเคยอมของหลวงไหม
สามหาวหนึ่งหาว สองหาว สามหาว
เหมือนเรื่องไก่ออสเลย นี่อะไรมาหนึ่งหาวสองหาวเนี่ย
ท่านเป็นคนอารมณ์ดี
อ๋อครับ
แถวตรง
เฮ้ยดีๆเฮ้ยดีๆ เอาละพลทหารทั้ง5ท่านสวนสนามต่อหน้าท่านผบ.ปฏิบัติ
หยุด
หยุด ต้องมีอะไรครับท่าน
จ่านุ้ย
ครับผม
ไม่เสมอกัน
โอ้ย
นี่
ไม่พร้อมกันไม่ใช่ไม่เสมอกันท่าน ขาไม่พร้อมกัน
ขาไม่พร้อมกัน
ทำไมขาไม่พร้อมกันฮะ
เอาไหม
หมดแถวตรงครับไม่ชอบ
เพลงมา
เดี๋ยวแป๊บนึงป้าแกมืออยู่แถวสวนลุมมาป้า
นี่เขาไม่ได้มาพาลำไทยเก๊ก ท่านผบ.ครับท่านไม่ต้องเต้นดีกว่าครับเดี๋ยวเด็กๆพวกนี้มันไม่เคารพนะครับท่านและการแต่งตัวเป็นไงฮะขอเชิญท่าน
วันนี้การแต่งตัว ผิดวินัย
มันแต่งอย่างนี้ไม่ได้เหรอฮะ
ไม่ได้ไม่คล่องตัวโอ้ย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 
ท่านเป็นอะไรครับ อ๋ออึดอัดกับการแต่งตัวเฮ้ย
รัดเอวเยอะ
ทำไมแต่งตัวกันแบบนี้ท่านผบ.ไม่ชอบเข้าใจไหม
ครับผม
ตก
เขาไม่ได้เรียกนะ
ใครเป็นผบ.อะไรมันไม่ได้เรียก ท่านครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ได้เลยครับหาทั้งหมดแถวตรง
ยืดอก ยกไหล่ ยกเอว ใส่สะโพก
โยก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 อะไรท่านเนี่ย
มันคืออะไรครับ
เดี๋ยวมันก็ไม่กลัวน่ะหาทั้งหมดแถวตรง เปลี่ยนลุคใหม่กับพลทหารใหม่พร้อมปฏิบัติ
ครับผม
A few moments later.
ผบ.ครับเช็คชุดได้เลยครับ ดูความเรียบร้อย
ไม่ลองดูทางนี้ทางนี้โมแล้ว
เฮ้ย
ไอ้
ไม่เคยเห็นคอเป็ดพะโล้สิท่า
อีแจงเรียกผัวมึงไปด้วย
เรียบร้อยไหมฮะแถวโอเคไหมครับ
ใช้ได้
ทหารทั้งหมดมากี่คนหัวแถวนับ
ไม่ได้ เอาใหม่
ไหนลองนับดิหัวแถว
ไม่ได้
ทำไงครับ
ต้องนับหนึ่ง
มีอะไร
ไอออสปากดีปะเนี่ย
นี่จะบ้าเหรอนี่ผบ.ท่านกำลังฝึกความอ่อนโยน
ยังไงฮะ
บางวันจะต้องไปปลอมตัวเป็นสายลับ
เสียงเสริงก็ต้องทำให้ได้
นั่ง
ท่านครับ
ฮะ
ท่านเป็นผู้นำของผม
ครับ
ท่าน
ก่อน
หัวแถวเลยครับ
นับ นับครับนับครับ หนึ่ง สอง
เจ็บหลังเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
สตาร์ท
เราจะเปล่งออกมา
สี่ค่ะ ไอ้ ห้า
แตงไทย
โอ้ย โอ้ย 8
เลย
6 ค่ะ
เป็นไงอย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
เราอยากจะให้มีความอ่อนหวานแล้วอ่อนโยนแล้ว
เราจะต้องฝึกหัดเต้น
จะต้องเต้นด้วยเพื่อเสริมสร้างพละกำลัง
อ๋อ
โดยที่ไม่ต้องไปวิ่ง
เอางี้นะฟังนะฟังนะ
ครับ
ยุคนี้ไม่ต้องไปเดินวิ่ง
ไม่ต้องไปเดิน
ไปเดินวิ่งฮะอะไร
ไม่ต้องไปวิ่งไม่ต้องไปเดินให้ร้อน
ถูกรวมกันเป็น
เดินวิ่ง
ถูก
นะไม่ต้องไปทำให้ลำบากเดี๋ยวท่านผบ.จะนำเต้นเชิญกลางๆครับ
เชิญอีกรอบครับ
ท่านผบ.ครับเชิญกลางๆครับ
โอ้มีตัดทิ้ง
นี่กูต้องเล่นกับเขาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมา เต้นตามผบ.ไปดีมาก โอ้โอ้โย สวยงาม ขาไปดีมาก ย่อตัว เล่นเอว เฮ้ยดูเลยสมบัติเท้าต้อง เฮ้ยนี่เข้ามาได้ยังไงเนี่ยกำลังฝึกทหารกันอยู่มึงเห็นท่านผบ.เปล่า
ใครผบกูนี่แหละผบ เฮ้ยกูเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเองเสื้อผ้ากูหายเลยอ่ะอีหยังวะอีหยังหยังวะ
แกเป็นใคร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
ไอ้เหี้ย
เขาเป็นใครอ่ะมาทำอะไรเนี่ยฮะ
นี่แกเป็นใครเนี่ย
ผมนี่แหละผบ
ผบ.
ใช่
เฮ้ยเอ้าแล้วคุณเป็นใครเนี่ยนี่ชุดผบ.
ฉันเห็น
ใช่ชุดผมเองแหละเอาคนขโมยเสื้อมา
ท่านผบ.ไปทำอะไรถึงให้เขาเอาชุดไปฮะ
เมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเองออกมาเสื้อผ้าผมหายละ
เอาเหรอ
ใช่ เอาชุดกูคืนมาเลยอีดอกทอง
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ